สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับนิทานนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ ไปที่หน้า 150 ได้เลยค่ะ เปิดแล้วเราก็จะเจอเนื้อหาในหน้านี้เลยนะคะ ที่คุณครูบอกไว้ว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับนิทานเนาะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ หานิทานอีสป นิทานชาดก หรือนิทานพื้นบ้านนะคะ ที่นักเรียนสนใจมาหนึ่งเรื่อง แล้วเขียนเรียบเรียงใหม่ด้วยสำนวนของนักเรียน และวาดภาพระบายสีประกอบด้วยนะคะ อย่าลืมวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ ส่วนตัวอย่างเรื่องที่ครูนำมานะคะ จะเป็นนิทานพื้นบ้านเนาะ เป็นนิทานเรื่องจันทโครบ มีใครเคยฟังนิทานเรื่องนี้มากันบ้างหรือยังเอ่ยนะคะ ถ้ายังไม่เคยฟังลองมาฟังนะคะ อันนี้คุณครูก็จะเขียนเป็นแนวทางเนาะ ไม่ได้ไปลอกตัวนิทานมาเต็มๆนะคะ นักเรียนก็เหมือนกันนะคะ เลือกมาอ่านให้จบหรือฟังให้จบแล้วก็มาเขียนใหม่ตามสำนวนภาษาของตัวเราเองนะคะ ตามความคิดของเราได้เลยนะคะ เรื่องจันทโครบนะคะ เป็นนิทานพื้นบ้านนะคะ เนื้อหาก็คือจันทโครบเป็นเจ้าชายที่ออกเดินทางไปยังโลกกว้าง และไปพบเจอกับฤาษีที่มอบผอบแก้ววิเศษให้ ซึ่งฤาษีก็ได้กำชับว่าห้ามเปิดจนกว่าจะถึงเมือง แต่แน่นอนว่าตลอดเรื่องราวก็มักจะมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้น ทำให้ผอบแก้วถูกเปิดออก โดยในนั้นมีนางโมราอยู่ ซึ่งนางโมรานี่แหละที่จะทำให้ชีวิตของเจ้าชายต้องเจอกับเรื่องราวมากมายค่ะ แล้วก็วาดภาพประกอบให้สวยงามนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาเหมือนคุณครูนะ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูเฉยๆนะคะ ครูจะรออ่านนิทานของเด็กๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอีสป นิทานชาดก หรือนิทานพื้นบ้าน อันไหนก็ได้นะคะ เลือกมาแล้วก็เขียนด้วยภาษาของตัวเอง อย่าลืมวาดภาพระบายสีประกอบให้สวยงามด้วยนะคะ จากนั้นนะคะให้มาทำในหน้าถัดไปนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ให้นักเรียนคิดวิเคราะห์ว่าจะบำเพ็ญประโยชน์เรื่องใด แก่ใครที่ใดอย่างไร และในโอกาสที่เหมาะสมนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูนะคะ เรื่องที่จะบำเพ็ญประโยชน์นะคะ ก็คือการอ่านหนังสือค่ะ บำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ผู้พิการทางสายตานะคะ สถานที่บำเพ็ญประโยชน์ก็คือหน่วยงานสงเคราะห์ผู้พิการทางสายตา วิธีบำเพ็ญประโยชน์นะคะ อ่านหนังสือให้ผู้พิการทางสายตาฟัง เช่น หนังสือที่ให้ความรู้ ข่าวสาร หนังสือตลก หนังสือธรรมะ โดยในการอ่านจะใช้น้ำเสียงที่น่าฟัง น่าตื่นเต้น และสนุกสนานตามเนื้อหาที่อ่านค่ะ เหตุผลในการบำเพ็ญประโยชน์นะคะ ก็เพื่อให้ผู้พิการทางสายตาได้รับรู้ข่าวสารต่างๆ และมีความสุขจากการได้ฟังเรื่องราวที่หลากหลายค่ะ บำเพ็ญประโยชน์ในโอกาสใดนะคะ ก็ในวันสำคัญต่างๆ หรืออาจจะเป็นวันที่เราว่างและอยากใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ วันนี้ให้เด็กๆนะคะทำหน้าที่ 150 นะคะ ถึง 151 เนาะ เขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ เสร็จแล้วถ่ายภาพส่งในอัลบั้มของตัวเองเลย คุณครูรอตรวจอยู่นะคะ เสร็จเร็วก็ส่งเลยนะคะ ไม่ต้องรอเพื่อน เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ